สวัสดีครับ Aqua Best by NYT นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการติดตั้ง Drum Filter สำหรับบ่อปลาที่มีกรองในอยู่แล้วนะครับ สำหรับบ่อปลาที่มีกรองในอยู่แล้วนะครับ เราสามารถติดตั้ง Drum Filter นะครับ โดยใช้ปั๊ม ต่อเข้าไปในบ่อเลี้ยงได้เลยนะครับ ซึ่งบ่อนี้นะครับก็จะมีสะดือเทียม สอง จุดนะครับ ต่อเข้าไปกับปั๊มนะครับ แล้วจากปั๊มก็จะ ดูดน้ำมาเข้าดัมนะครับ ทางท่อน้ำเข้านะครับ แล้วก็ผ่านตัวเครื่องผ่านการกรองนะครับ จากนั้นน้ำก็ไหลลงกลับสู่บ่อได้เลยนะครับ ส่วนท่อน้ำทิ้งผมจะต่อไปรดน้ำต้นไม้ข้างหลังนะครับ วิธีการนี้ก็จะเป็นการแยกระบบ ออกจาก บ่อกรองหลักนะครับทำงานแยกจากกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ